ถ้าเรื่องไฟเบอร์เรามั่นใจนะคะว่าเราก็ยืนหนึ่งการันตีจากยอดขายหลายล้านกล่องค่ะ แล้วก็รีวิวหลายล้านเสียง น้อยมากๆที่ลูกค้าจะบ่นแทบจะไม่เจอเลยค่ะ เพราะไฟเบอร์ของเราเป็นไฟเบอร์จริงๆ ไม่ใช่เป็นไฟเบอร์ที่ผสมยานะคะ ไฟเบอร์ที่ดีจะต้องทำให้เราปรับสมดุลลำไส้ให้ลำไส้ทำงานได้ดีค่ะ แบบหน้าท้องแบนราบที่ผลพลอยได้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยลำไส้ไม่สะอาดเนี่ยมันเป็น สัญญาณที่ไม่ดีต่อสุขภาพ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ลำไส้ เราอยากให้ทุกคนดูแลลำไส้ด้วยเพอนะคะเพอไฟเบอร์ของ pananchita ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามนะคะ อย่างเช่นสองสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ลดแก๊สลดกรดในกระเพาะอาหารสำหรับคนที่อาหารไม่ย่อยเรอเปรี้ยวสองสูตรนี้จะเหมาะมากๆเลยค่ะ เพอพีชและพีชทับทิมนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นเยลลี่บุกนะคะ บุกและไฟเบอร์รวมกันหนึ่งซองเนี่ยห้าสิบกรัมเลย ฉีกซอง drink ได้เลยสะดวกมากๆเลยค่ะ แต่ละสูตรคือว่าขับถ่ายออกเกลี้ยง คือทานไฟเบอร์ที่ไหนไม่ถึงเรากล้าการันตีว่าของเราทำถึงมากๆนะคะ ดูแลลำไส้ตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพดีถาวรค่ะ